สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูทีวี Sharp นะครับ ทีวี Sharp ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มันเป็นหนอนชาเขียวแบบนี้เพื่อนเอ้ยสวยงามมากจริงๆเลยไอ้อย่างนี้ก็คือการของโยกขาดนะ เราก็คงจะต้องไปต่อโยกนะครับ ผมก็คงจะต้องดำเนินการไปต่อโยกในส่วนของเวอร์โยกนะครับ อืม มันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะทีวี Sharp นะครับ เออสวยงามเหมือนกันไหม ถ้าดูแค่นี้เราอาจจะประหยัดสายตาก็ได้นะ โอเคเนาะ โอ้ในส่วนของรุ่นนะครับในส่วนของรุ่นนี่ก็ลอกออกไปแล้วเออรุ่นนี้ได้ดูด้านหน้านะครับมีด้านหน้ามีอยู่นะ รุ่นนะครับ เป็น สองหนึ่ง F ขีด พี เอ หนึ่งแปด วงเล็บ B นะครับตัวนี้ นี่คือส่วนที่จะทำนะครับคือโยกนี่นะครับ คือจะแกะโยกออกมาส่วนมากจะขาดด้านล่างนะครับขดล่างจะขาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นมีรอยที่ เคยซ่อม แล้วด้วยนะครับในโยกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมคงจะต้องแกะออกมาแล้วก็ดำเนินการนะครับ การแกะโยกออกมาก็แกะด้านข้างนี่ฮะแกะด้านข้างมันจะเป็นกาวอย่างนี้แล้วก็งัดกาวออกแล้วก็เอาออกมาจะไม่แกะออกมาทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็ทำอย่างนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันขาดมันจะขาดจุดไหนนะครับผมเห็นแล้วมีรอยต่ออยู่ก่อนแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูการขาด ในครานี้นะครับนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็คงจะขาดไปแล้วล่ะ เห็นมีรอยต่อนะครับเนี่ย นะครับ โอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จุดด้านข้างนี้ก็จะขาดโอ้มันขาดพร้อมกันทีละหลายขดเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ โอ้โห โอ้โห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  สามจุดสี่จุดเลยไอ้จุดนี้อีกนะครับเนี่ยอีกอีกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห แสดงว่าหมดสภาพเลยนะลวดหมดสภาพเลย สุดยอดจริงๆเครื่องนี้มันอายุนานแล้วล่ะครับ มันก็มีปัญหาอย่างนี้ได้นะครับ ลวดหมดสภาพถ้าเราต่อตรงนี้มันก็จะไปขาดตรงนู้นไปเรื่อยเลยครับแต่ว่าการขาดแต่ละทีมันก็ขาดหน้าฝนนะพูดถึงนะ มีความชื้นครับหน้าฝน ลวดพวกนี้ที่มันเก่ามันอะไรอยู่แล้วมันก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนโยกก็คงจะลำบากอยู่เพราะว่าโยกก็คงจะหายากแล้วล่ะนะครับ ก็คงจะต้องซ่อมเอานั่นแหละนะครับเนี่ยมันขาดตรงนี้เออเราก็ต่อนะครับขาดที่นี่ก็ต่อขาดเส้นไหนก็ต่อเข้าไปมันขาดกี่รอบเราก็เอาลวดใส่เข้าไปใหม่ตามจำนวนมันนั่นแหละ ลอกลวดออกได้ไหมก็ไม่ค่อยดีนะเอาลวดออกไปเลยนี่ก็ไม่ค่อยดีการชักนำอะไรของมันก็แตกต่างไปนะครับ การทำงานของอำนาจสนามแม่เหล็กมันก็ต่างไป ถ้าเกิดว่ามันขาดอืมรอบนี้เราก็เบียดรอบนี้อาจจะเอารอยต่อไปไว้ด้านหลังนู่น ก็เป็นไปได้หมดนะครับ นะครับ แต่ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาลวดมาใส่ใหม่อยู่นะครับตัวนี้ นะครับ โอ้แล้วก็จะต่อเอาท่อหดท่ออะไรมาใส่อยู่นะครับ แบบนี้ การภาพหดมันจะหดอยู่หลายแบบหลายอย่าง หดเป็นเส้น หดด้านล่าง หดด้านบน หดด้านข้าง หดโอ้หดมีหลายหดนะ เออ บางคนมาสอบถามว่าภาพหดซ่อมยังไงอ่ะมันหดหลายอย่างนะครับ ตามเอกลักษณ์ของการหดนะบางที หด หดแล้วมันเป็น คางหมูนะ หดแล้วมันเป็นการอธิบายกับ กับด้วยภาพมันคนละอย่างกันนะ <laughs> ถ้ามีภาพจะแจ๋วเลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าภาพหดมันหดยังไงก็จะมีเอกลักษณ์ในการเสียของในการหดนั้นๆต่างกันนะครับ หดด้านข้างหดแบบไหนล่ะหด เยื้องมาทางซ้ายเยื้องทางขวาอะไรพวกนั้นนะครับ มากมายหลายอย่างนะครับ การหดมีหลายแบบอยู่นะครับ คือหดแบบนี้จำภาพได้เป็นแบบนี้ก็อยู่ที่โยกเวอร์นะครับ ตัวนี้ขาดด้านล่างนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยขาดด้านบนนะครับ มันขาดด้านล่างนะโยกเนี่ย ขาดไหลกว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวผมต่อก่อน ก็คงใช้เวลาอยู่นะครับในการต่อไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันจะต้องเชื่อมแล้วมันก็จะใช้ท่อหดหดมาอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ใช้ระบบสายตาสูงมากเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเล็ก แล้วก็วันนี้ก็อากาศครึ้มด้วยแสงสว่างไม่ค่อยเพียงพอ โอเคนะครับประมาณนั้นแหละครับ แกะให้เพื่อนดูว่ามันมีโยกขาดแบบนี้นะ ทีนี้นะครับผมได้ทำการต่อลวดที่ขาดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหทำไมมันขาดหลายเส้นอย่างงี้ ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้ขาดหลายเส้นขนาดนี้หรอก ก็ดังที่เพื่อนเห็นนั่นนะครับ มันขาดนะครับ แล้วทีนี้มันมีบางเส้นที่มันดำๆนะ ผมก็ได้ดำเนินการตัดมันออกแล้วก็ต่อใหม่ การต่อลวดพวกนี้ถ้ามันขาดอยู่เส้นในสุดเราก็ต้องสอดลวด ที่เราจะใช้ต่อเข้าไปนะ เราก็ดึงออกมาให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมของลวดเก่ามันด้วยนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะไม่ได้การ มันไม่ดีนะ พวกสีพวกอะไรมันจะไม่ พวกเส้นอะไรต่างๆ มันจะไม่ประกบ คบกัน นะ <laughs> ครับ ผมก็เลยต้องดำเนินการ สอดลวดเข้าไปจุดเดิม มันขาดเส้นไหนก็ตามไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมันใหม่ เพราะว่ามันจะร้อนตรงนี้เพื่อน มันจะร้อนตรงตรงนี้ขอบเนี่ย ร้อนตรงขอบนี้นะครับ แล้วก็ต้องลอกมันออกรอบหนึ่งสองรอบ แล้วทีนี้ก็เอาลวดตามความยาวเก่ามันใส่เข้าไป แล้วก็ต่อ เออ แถวนี้มันจะดำเยอะหน่อย นะครับ ผมก็ต่อนะ อืม เหมือนเป็นมีแผลเป็นเลย ก็คือในส่วนของท่อหดของผมเนี่ยมันเป็นท่อหดที่มีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเป็นท่อหดขนาดเล็กนี่มันจะสวยงามมากเลย แต่ปัญหาซื้อไม่ได้นะครับ ท่อหดเนี่ยถ้าก็ได้ขนาดนี้มันจะสุดยอดเลยนะครับ แต่ของผมมันจะได้เป็นขนาดใหญ่มันก็เลยหดลงไม่มีประสิทธิภาพนะครับนี่ นะครับ ยังเป็นท่อใหญ่อยู่ ถ้าได้ท่อเล็กนี่จะสวยมากเลยนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆ เวลาต่อมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยมันไม่มีเลยนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปหาซื้อก็คงจะลำบากแน่ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ พวกโยกเนี่ยครับ สี่ถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับ ตัวโยกนะครับ ก็ซื้อมาทั้งโยกเลย หรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าโยกมันเสียนะ ในลักษณะของฮอโยกเสียด้านในนะครับ เวอร์โยกยังเหลืออยู่เพื่อนเก็บไว้ก็ได้นะครับ เออถ้าเป็นเบอร์เดียวกันแล้วก็ถอดใช้แต่เวอร์โยกนี่ก็ได้นะ คือถ้าถ้าตัวนี้มันดีอยู่เงี้ยนะครับ แล้วก็ถอดเอามาใส่ได้เบอร์เดียวกันเอามาถอดใส่แทนตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้การเลยนะครับ คือเก็บไว้ก็ได้นะ อ่าบางครั้งบางทีนะมันหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ มันขาดหลายเส้นมากเนี่ย ต้องพันตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าไปนี่กี่รอบไปพันด้านโน้นแล้วกลับมามาพันด้านนี้กลับไป จนวิ่งพี่น้องเอ้ย พันทั้งวันเลยครับ หลงไปหลงมาสุดท้ายแล้วหลงทาง อย่างนั้นก็ได้ พันไปแล้วเรียบร้อยลายเส้นออกมาแล้วสีไม่แหมไม่ได้การก็มีนะครับ มันมีมากมายหลายอย่างเหมือนกันในโยกเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนะครับนี่นะครับ ผมต่อมันก็เป็นอย่างนี้แหละเอาข้อต่อต่างๆเอามาไว้ด้านนอกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขาดข้างในนี่มันมีความร้อนสูงนี่กลัวว่าตะกั่วมันจะละลายเนี่ยก็เลยมาไว้ด้านนอกหมดเลย เพื่อนก็เลยเห็นเป็นข้อต่อแบบนี้เยอะเลยนะครับ มันเป็นขี้ทูดเลยจังวะโอ้ยทำไมได้แค่นี้เนี่ย โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เน้นใช้งานครับ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็ต่อสายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ยกตัวนี้เขาต่อ ขนานนะครับ ตัวล่าง กับตัวบนเนี่ยครับ ต่อขนานกันอยู่นะครับ ยกมันจะมีทั้งต่อแบบขนานและก็อนุกรมกันด้วยนะ พูดถึงเนาะนะครับ ก็แล้วแต่วงจรเขาจะออกแบบมา แต่ว่าถ้าเป็นวงจรรุ่นเก่ามากๆเลยที่แบบ เอ่อที่มันเป็นวงจรทรานซิสเตอร์อะไรพวกนั้นเนี่ย โอ้ตัวนั้นต่ออนุกรม แต่มันไม่ค่อยเห็นแล้วหรอกครับ เครื่องพวกนั้นก็คงจะไม่มีแล้วล่ะนะครับ แต่ผมเพิ่งได้ซ่อมไปเมื่อวาน เมื่อวันซืนเนี่ยครับ เออ ก็เห็นอยู่นะ แต่พักหลังๆวงจรก็จะเป็น ไอ ซี ก็จะต่อขนานกันนะครับ นะ เป็นแบบนี้นะ นะครับ ในส่วนของวงจรนะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> เครื่องรุ่นนี้ โอ้ก็คงจะนานมากแล้วนะ นะครับ อุ้ยอะไรนี่ก็จะหลุดแล้ว พวกซีพวกอะไรก็มีปัญหาจากบวมๆหน่อยนะ เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ โอ้โห ถ้าซีพวกนี้มีปัญหานี่เครื่องตัดด้วยนะครับโปรเทคนะ นี่ภาคจ่ายไฟนะครับเพื่อน ก็คงจะไม่ได้ไปทำอะไรมากกว่านี้ละ ก็อาจจะต้องปัดฝุ่น เป่าฝุ่นเล็กน้อย ดูในส่วนที่หลุดหลวมนะครับ สังเกตจากขอบ ตัวอักษรพวกนี้ก็ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มันจะมี สีเหลื่อมๆล้ำออกมานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้การอยู่นะครับ ในส่วนของ on screen ได้ก็ดูสวยนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ความคมชัดนะครับ เดี๋ยวต้องต่อ เอ วี เข้าสัญญาณภาพเข้าแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห แม่มาหลีกทางหน่อยค่ะแม่มาเองเลยค่ะโอ้ขอวนอีกรอบนะคุณผู้ชมนะ
โอ้เขาเร่งเสียงไว้จนหมดเลยเนี่ย
อุ้ยเก๋ชอบอะเบสก็ดีแน่นอะถอยหลัง
ครับ โอเคนะครับก็ชัดเจนดีนะครับ เดี๋ยวนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ แต่ว่าถ่ายภาพออกมาเป็นค่อนข้างมืดแค่นั้นเองนะฮะ ก็ภาพก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับ ในส่วนนี้ก็ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของทีวี SHARP นะครับ อาการภาพหดลงมานะครับ ตรวจเจอตรวจเช็คซ่อมโยกขาดนะครับ โดยการต่อลวดทองแดงเข้าไปนะครับ เปลี่ยนทองแดงใหม่ในรอบที่ขาดนะครับ การต่ออาจจะรกรุงรังหน่อยนะ แต่ว่างานที่ออกมาก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เพื่อนๆลองใช้แนวทางของช่างวิทย์ เลิงนกทาดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ